การปล่อยวางความคิดไม่ได้หมายถึงการบังคับให้ตัวเองไม่คิด แต่คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเราและความคิด ให้ความคิดเข้ามาออกไปได้ โดยไม่ดึงเราไปทุกทิศทาง ธรรมะสอนว่า หนึ่ง. รู้ทันความคิด เท่ากับเห็นความคิดเป็นแค่ความคิด ธรรมะบอกว่า รู้ทันแล้ววางได้เอง เมื่อมีความคิดเกิดขึ้น ให้สังเกตว่า อ๋อ นี่มันความคิดนะ ไม่ใช่เรา ไม่ต้องไปด่า ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องไล่ แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น การรู้เฉยๆ ทำให้ความคิดอ่อนกำลังลง สอง. เห็นความคิดเป็นของไม่เที่ยง อนิจจัง ลองสังเกตว่า เมื่อกี้คิดแบบหนึ่ง เดี๋ยวนี้คิดอีกแบบ อีกแบบก็คิดใหม่อีก ความคิดเปลี่ยนตลอด ไม่มีอันไหนอยู่ถาวร พอเห็นธรรมชาติแบบนี้ ใจจะเริ่มไม่อินกับมันมากเหมือนเดิม สาม. อย่ารบกับความคิด ให้ปล่อยให้มันเกิดดับเอง ธรรมะไม่ได้สอนให้ห้ามคิด แต่สอนว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนแผลที่กำลังหาย ยิ่งเกาแผลยิ่งอักเสบ ความคิดก็เหมือนกัน ยิ่งไปยุ่งมัน ยิ่งฟุ้ง เลยต้องรู้แต่ไม่เข้าไปจับ สี่. ตั้งหลักที่ลมหายใจหรือความรู้สึกตัว ความคิดจะลากออกไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่มีที่พักใจ ลมหายใจคือฐานที่มั่นธรรมชาติที่สุด หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ทำแบบนี้ความคิดจะเข้ามาได้น้อยลงและออกไปง่ายขึ้น ห้า. แยกให้ชัดว่าเรื่องจริงกับเรื่องคิดไม่เหมือนกัน ธรรมะมักสอนว่า ทุกข์ไม่ได้เกิดจากเรื่องจริง แต่เกิดจากสิ่งที่คิดเพิ่มเติม เวลาคิดฟุ้งลองถามตัวเองเบาๆว่า นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆ หรือเป็นสิ่งที่เราคิดไปเอง แค่แยกให้ได้ ใจก็เบาลงครึ่งหนึ่งแล้ว หก. ฝึกวางเล็กๆก่อน วางบ่อยๆ เท่ากับวางได้จริง ปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งทุกอย่าง แต่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น วางความคาดหวัง วางอารมณ์โกรธ วางเรื่องที่แก้ไม่ได้ตอนนี้ วางเล็กๆให้ได้ ใจก็จะเรียนรู้เองว่า อ๋อ วางแล้วมันโล่งแบบนี้นี่เอง เจ็ด. เห็นความคิดเป็นแขกที่มาเยือน ธรรมะเปรียบความคิดเหมือนแขก มาแล้วก็ไป เราเป็นเจ้าของบ้าน ถ้าไม่สนใจ แขกก็อยู่ไม่นาน แต่ถ้าต้อนรับเกินไป พาเข้าห้องนั่งเล่น เขาก็จะอยู่ยาว ดังนั้นเห็นแต่ไม่เชื้อเชิญ แปด เห็นว่าความคิดไม่ใช่ตัวตน อนัตตา ธรรมะสอนว่าสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ไม่ใช่ตัวเรา ความคิดเกิดขึ้นเองโดยไม่ถามเรา ลองสังเกตว่า เราไม่ได้เลือกให้มันเกิด เราห้ามมันไม่ให้เกิดก็ไม่ได้ เมื่อเห็นว่ามันไม่ใช่เรา ใจจะเริ่มวางเองโดยไม่ต้องฝืน เก้า ให้ความคิดทำงานของมัน แต่เราไม่ต้องไปทำตาม เปรียบเหมือนกาแฟในร้าน มีเสียงคนคุยกันตลอด เราทำงานอยู่ก็ได้ ไม่ต้องลุกไปฟังทุกโต๊ะ ความคิดก็เหมือนเสียงในร้าน ปล่อยให้มันพูดของมัน แต่เราไม่จำเป็นต้องลุกไปตามมันทุกครั้ง สิบ ใช้ความรู้สึกตัวเหนือความคิด เวลาความคิดแรงๆมา เช่น ฟุ้ง กังวล เศร้า ให้กลับมารู้สึกที่ร่างกายแทน เช่น ความหนักบริเวณหน้าอก ลมหายใจเข้าออก เท้าที่แตะพื้น ความรู้สึกตัวคือเครื่องดับการล่าของความคิด